ถ้าท่านขับรถบนถนนสายเชียงใหม่-ฝาง ผ่านตำบลแม่นะ อำเภอเชียงดาว จะเจอทางเข้าโรงเรียนบ้านแม่แมะ อยู่ทางทิศตะวันตกของถนน เข้ามาจะเจอเส้นทางธรรมชาติป่าเบญจพรรณที่อุดมสมบูรณ์ มีลำธาร น้ำตก และวิวทิวทัศน์ของดอยหลวง ที่สามารถเห็นตลอดข้างทาง ขับเข้ามา 10 กิโลเมตร จะเจอกับหมู่บ้านแม่แมะ โดยโรงเรียนบ้านแม่แมะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้าน เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีเขตบริการบ้านแม่แมะ และบ้านแม่ซ้าย มีนักเรียนทั้งสิ้น 75 คน นักเรียนร้อยละ 85 เป็นนักเรียนพักนอน อาศัยอยู่ในโรงเรียนตลอดหนึ่งภาคเรียน โรงเรียนเปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เป็นนักเรียนชนเผ่าประกอบไปด้วยลาหู่ ลีซู ไทยใหญ่ และคนพื้นเมือง เป็นนักเรียนที่มีฐานะครอบครัวยากจน อาศัยอยู่ในพื้นที่ชายขอบห่างไกลความเจริญ จึงนำนักเรียนมาเรียนในโรงเรียนบ้านแม่แมะแห่งนี้ คราวละหนึ่งภาคเรียนจึงรับกลับบ้าน โรงเรียนได้ดูแลทั้งด้านความเป็นอยู่ การกิน การนอน การใช้ชีวิต และด้านการเรียนการสอนเหมือนกับนักเรียนปกติทั่วไปในพื้นราบ ภายใต้การกำกับติดตามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 3 ปรัชญาโรงเรียน การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต คำขวัญ พัฒนากระบวนการเรียนรู้สู่การอนุรักษ์ธรรมชาติ เอกลักษณ์ป่าอยู่กับคนบนวิถีพอเพียง อัตลักษณ์ยิ้มไหว้ทายทัก ปัจจุบันมีข้าราชการครูจำนวนสองท่าน ครูอัตราจ้างสามท่าน และเจ้าหน้าที่ธุรการจำนวนหนึ่งท่าน ซึ่งทำหน้าที่ดำเนินการจัดการเรียนการสอน และงานด้านต่างๆ ตามภาระที่กำหนด ซึ่งถือว่าเป็นภาระงานที่หนัก และต้องใช้ความรับผิดชอบที่สูงมาก ปัจจุบันมีนายอานนท์ ก๋าบุตร ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน มีการบริหารงานโดยอาศัยหลักธรรมาภิบาล ครูและบุคลากรทุกคนมีการใช้ความรู้ความสามารถของตนเอง เพื่อขับเคลื่อนกระบวนการทำงานให้บรรลุเป้าหมายที่วางไว้ ผลการปฏิบัติงานในรอบปีที่ผ่านมา 1 ด้านการกำหนดนโยบายการบริหารและการจัดการศึกษา โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมายและมาตรฐานการศึกษา และประกาศค่าเป้าหมายให้สอดคล้องกับแผนดำเนินการ มีแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับมาตรฐานของสถานศึกษา จัดทำและรวบรวมโครงการกิจกรรมต่างๆ ผสมผสานกับงบประมาณที่ได้รับมา จัดทำเป็นแผนปฏิบัติการประจำปี กำกับและติดตามการรายงานผลการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ นำผลกระทบไปพัฒนาคุณภาพของสถานศึกษา และรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาเป็นประจำทุกปี 1.2 วิสัยทัศน์ พันธกิจ นโยบายและแผนกลยุทธ์ ปัจจุบันใช้แผนพัฒนาการศึกษา พุทธศักราช 2561 ถึง 2563 ซึ่งจะสิ้นสุดในปีการศึกษานี้ และนำผลไปพัฒนาและจัดทำเป็นแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป แผนปฏิบัติการประจำปี มีการวิเคราะห์สภาพแวดล้อม ปัญหา อุปสรรคต่างๆ จากการดำเนินงานในปีก่อนๆ ที่ผ่านมา และนำมากำหนดโครงการกิจกรรมต่างๆ สนองนโยบายและแก้ปัญหาในการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา 1.3 ความสัมพันธ์และการมีส่วนร่วมของครู บุคลากรในสถานศึกษา ผู้ปกครอง ชุมชน และสังคม โรงเรียนบ้านแม่แมะ ถือว่าเป็นโรงเรียนที่อาศัยการขับเคลื่อนร่วมกับชุมชน ทั้งทางด้านทรัพยากรธรรมชาติ การดำรงชีวิตจะต้องอาศัยความสัมพันธ์ระหว่างกันโดยขาดไม่ได้ ทั้งทางด้านการประชุมวางแผนการดำเนินงานของสถานศึกษา การประชุมวางแผนการดำเนินงานของชุมชนหรือผู้ปกครอง จะต้องประสานกิจกรรมเป็นประจำทุกครั้ง ทั้งทางด้านการประชุมผู้ปกครอง การระดมทรัพยากรมาใช้ในการบริหารจัดการภายใต้งบประมาณที่จำกัด กิจกรรมร่วมทุกข์ร่วมสุขสำคัญที่สุดคือการทำแนวกันไฟและการดับไฟป่าที่เป็นปัญหาหลักๆ ในชุมชน ซึ่งโรงเรียนกับชุมชนต้องอยู่ในพื้นที่และใช้ชีวิตร่วมกัน รวมถึงการได้รับการสนับสนุนจากภาคท้องถิ่นในเรื่องอาหารกลางวัน อาหารเสริมนม ด้านสุขภาพ และทะเบียนราษฎรของนักเรียนทุกคน ชุมชนได้เข้ามาร่วมวางแผนในการดำเนินงานต่างๆ พัฒนาสถานศึกษามีความร่มรื่น สวยงาม และปลอดภัย เหมาะสำหรับใช้เป็นแหล่งเรียนรู้ต่อไป 2 ด้านการบริหารจัดการเรียนรู้ การพัฒนาหลักสูตร โรงเรียนบ้านแม่แมะกำลังพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา โดยอาศัยบริบทของชุมชนในยุคปัจจุบัน ปัจจุบันครูมีการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอนทุกชั้นเรียน ทุกวิชา และสามารถพัฒนาผู้เรียนตามแบบแผนที่วางไว้ โดยอาศัยคณะกรรมการในการแนะนำการจัดทำแผนนิเทศห้องเรียน ติดตาม ประเมินผลเป็นประจำต่อเนื่อง การบริหารจัดการเรียนรู้ ครูมีการจัดทำแผนการเรียนรู้ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภายใต้มาตรฐานการเรียนรู้ โดยใช้หลักสูตรของสถานศึกษาเป็นตัวขับเคลื่อนกระบวนการเรียนรู้ นำผลจัดการเรียนรู้ที่ได้จากการบันทึกหลังการสอน มาพัฒนากระบวนการเรียนรู้ต่อไป มีการใช้สื่อใบงานและนวัตกรรมให้สอดคล้องกับกระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning 2.3 การจัดระบบนิเทศการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการห้องเรียนเป็นไปด้วยความเรียบร้อยตามบริบทของสถานศึกษา จัดทำเอกสารชั้นเรียน หน้าที่โดยครูประจำชั้น จัดห้องเรียนพิเศษต่างๆ และมีการแต่งตั้งกรรมการเพื่อกำกับ นิเทศ ติดตาม ประเมินผลการเรียนรู้ของครูประจำชั้นอยู่เป็นประจำ 2.4 จัดระบบประเมินผลการเรียนรู้ของผู้เรียน โรงเรียนมีการกำหนดและประกาศระเบียบว่าด้วยการวัดประเมินผลของสถานศึกษาอย่างเหมาะสม สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของการเรียนรู้ จัดกลุ่มครูรับผิดชอบประจำกลุ่มสาระวิชา สรุปรายงานผลการประเมิน และนำผลการประเมินไปใช้ในการพัฒนาต่อไป มีการเก็บผลงานนักเรียนในรูปแบบใบงาน ผลงาน ชิ้นงานต่างๆ 2.5 บริหารจัดการเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อการเรียนรู้ มีกิจกรรมและโครงการการใช้ DLTV เพื่อจัดการเรียนการสอนให้ผู้เรียนได้มีส่วนร่วม ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ผสมผสานเพื่อจัดกระบวนการเรียนรู้ในรูปแบบต่างๆ และขอรับการสนับสนุนสื่อการเรียนรู้จากหน่วยงานภายนอกอย่างเป็นประจำ 3. ด้านการบริหารจัดการทั่วไปของสถานศึกษา บริหารจัดการงบประมาณการเงินและทรัพย์สิน โรงเรียนมีแผนปฏิบัติการประจำปีที่สนองและสอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบด้านการบริหารการเงิน งบประมาณ งานบัญชีและพัสดุ มีการจัดทำบัญชีคุมการใช้งบประมาณ รายงานต่อต้นสังกัดอย่างสม่ำเสมอ และที่ผ่านมาโรงเรียนได้ตรวจสอบภายในจากหน่วยงานต้นสังกัดผลคะแนน 16.5 ผลประเมินอยู่ในระดับพอใช้ ซึ่งถือว่าได้รับการไว้วางใจจากหน่วยงานต้นสังกัดในด้านการบริหารการเงิน 3.2 บริหารและพัฒนาทรัพยากรบุคคล มีแผนงานและกิจกรรมพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้ได้รับความรู้ พัฒนาความสามารถของตนเอง เช่น การให้ครูเข้ารับการอบรมจากหลายๆ หน่วยงาน มีการสรุปผลการอบรมและพัฒนาครู มีการจัดกิจกรรม PLC ในสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอ เพื่อนำผลมาพัฒนาการศึกษา มีการประชุมครูและบุคลากรอย่างสม่ำเสมอ 3.3 การบริหารจัดการอาคารสถานที่ สภาพแวดล้อมและบรรยากาศให้เอื้อต่อการเรียนรู้ โรงเรียนมีแผนโครงการกิจกรรมในด้านการจัดการอาคารสถานที่ในบริเวณโรงเรียนให้มีสภาพเหมาะแก่การเรียนรู้และพักอาศัยของผู้เรียน มีการสร้างแหล่งเรียนรู้ในฐานกิจกรรมต่างๆ ให้สอดคล้องกับบริบทตามสภาพแวดล้อม ระดมทรัพยากรจากหน่วยงานภายนอกให้เข้ามาช่วยเหลือสนับสนุนสิ่งของ งบประมาณ มีการปรับปรุงสถานที่ให้เกิดความสวยงาม ปลอดภัย จัดบรรยากาศภายในโรงเรียนให้สอดคล้องกับหลัก 5 ส พัฒนาห้องเรียนทุกห้องตามบริบท 3.4 บริหารกิจการนักเรียนและจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีแผนโครงการกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีระเบียนสะสม สมุดประจำตัวคัดกรองนักเรียนยากจนที่มีปัญหาด้านต่างๆ ประสานหน่วยงานเพื่อขอรับความช่วยเหลือด้านต่างๆ เช่น ขอรับบริจาคทุนการศึกษา สิ่งของ เครื่องใช้ เครื่องนุ่งห่มต่างๆ มีการแต่งตั้งคำสั่งออกเยี่ยมบ้านนักเรียนอย่างสม่ำเสมอ เพราะนักเรียนทุกคนต้องได้รับการดูแลช่วยเหลือ 4 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 4.1 วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะบุคคลสำหรับผู้ดำรงตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา มีการจัดทำ ID Plan วางแผนและพัฒนาตนเองด้านความรู้ทักษะของผู้บริหาร เข้าร่วมประชุมสัมมนา บันทึกร่องรอย ประชาสัมพันธ์ผ่านทางเพจของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ 4.2 เสริมสร้างและพัฒนาผู้อื่นด้านความรู้ ทักษะ คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ มีแผนงานกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม โดยรับการสนับสนุนกิจกรรมอบรมจริยธรรมจากคณะแม่ชีสำนักสงฆ์สวนไพบูลย์ มาอบรมให้ความรู้เรื่องคุณธรรมให้แก่นักเรียนทุกวันศุกร์ 4.3 เป็นผู้นำในชุมชนด้านการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีแผนจัดกิจกรรมอบรม PLC ให้แก่คณะครู ศึกษาดูงานโรงเรียนต้นแบบมาปรับใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ในโรงเรียนเป็นประจำ 5. งานอื่นๆ ที่ได้รับมอบหมายตามนโยบายจุดเน้นสำนักงานเขตพื้นที่ มีการสนับสนุนให้ครูประจำชั้น กิจกรรมอ่านได้เขียนคล่อง เน้นให้ครูใช้สื่อเทคโนโลยีสนับสนุนการเรียนการสอน นำพระบรมราโชบายด้านการศึกษา เรื่องการมีจิตอาสาของรัชกาลที่ 10 มาปฏิบัติในสถานศึกษาและชุมชน ร่วมสนับสนุนกิจกรรมของชุมชนอย่างสม่ำเสมอ เช่น งานขาวดำ การสร้างแนวกันไฟ งานดับไฟป่า และกิจกรรมเลือกตั้งผู้นำต่างๆ อุทิศตนให้แก่งานชุมชน เพื่อความสัมพันธ์อันดีระหว่างบ้าน วัด โรงเรียน ให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และสร้างให้ผู้เรียนได้เป็นคนดีคนเก่งต่อไป นวัตกรรมการศึกษาโรงเรียนบ้านแม่แมะ กิจกรรมพอเพียงเลี้ยงชีพได้ ประกอบด้วยฐานกิจกรรมที่สามารถให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ เรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา และประกอบไปด้วย ฐานที่ 1 เห็ดเด็ดลูกชิดพอเพียง ฐานที่ 2 เด็กดอยบาร์เบอร์ ฐานที่ 3 ตาสว่างสานอาชีพ ฐานที่ 4 หมูป่าปลาน่าเรียนรู้ ฐานที่ 5 เกษตรอินทรีย์ชีวีปลอดภัย สวัสดีครับ